ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เลขหน้า 3 ตัว รางวัลละ 4,000 บาท 362 095 362 095 เลขหลัง 3 ตัว รางวัลละ 4,000 บาท 307 094 307 094 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว รางวัลละ 2,000 บาท เลขที่ออก 83 83 สำหรับรางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้าน ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 63 เลขที่ออก 347258 347258 ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนครับ